<laughs> อีกไม่นานเจ้าปลาฉลามจะกลายเป็นอสูรที่ไม่มีใครต้านได้
ลมเย็นสุดๆ เลยนะสำลี
เมืองนี้จะเป็นของข้า เฮ้ย นั่นมันเงาอะไร ใหญ่มากเลยนะ
อ้วน มันคือปลาฉลาม แต่มันไม่เหมือนเดิม
<laughs> เจ้าพวกชาวเมืองจะหนีไปไหนได้อีก
พี่อ้วน เราจะทำยังไงดี
โอ๊ย เรือกู
ช่วยด้วย
ไม่ หยุดนะ เจ้าอสูรฟันเลื่อย
มะลิ ถูกดูดเข้าไป อ้า
ไม่ มะลิของฉัน ทำไมต้องเป็นเธอ
ถ้าเจ้าอยากสู้ งั้นข้าจะสู้ในฐานะที่แท้จริงของข้า แปลงร่าง กลายเป็นไอรอนแคทชุดเกราะไซเบอร์
เพื่อมะลิ เพื่อผู้คน วันนี้เจ้าต้องชดใช้
มะลิ ฉันจะไม่ยอมเสียเธอไปเด็ดขาด
ตราบใดที่ความรักยังอยู่ ความชั่วร้ายจะไม่มีวันชนะ